ลงมาไหมเนี่ย ฮะลงมาไหม ยังไม่ตื่นฮะ มาแล้วเช้านี้ตรึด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  จ๊ะเอ๋ ทำไมต้องชิดอะจ๋อ ต้องนั่งชิดตลอดเลยเนี่ยมานั่ง มันเป็นยังไง ไม่นั่งใกล้ไม่แซ่บเนี่ย นั่งอยู่ฝั่งโน้นก็ได้ก็อร่อยเหมือนกันแหละรสชาติไม่เปลี่ยนไปหรอกนั่งใกล้นั่งไกลอะนะ นั่งใกล้แล้วมันรู้สึกดีเนี่ย เสียงเคี้ยวจับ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  อือหือแซ่บๆครับอือหือ อือหือ แซ่บๆเลย ชีวิตนี้มีอาหารกินมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคเบียดเบียนก็พอแล้วนะจ๋อเนาะ แซ่บๆดูสิ อยู่สองคนรักกันฮะแต่อยู่หลายคนสิ่งเร้าเยอะเกินฮะ ไม่รู้จะฟังใครฮะอันนี้อยู่คนเดียวก็ฟังหลวงพี่หอยคนเดียวฮะ <laughs> อืมเสียบเลยนะโอ้โหขยับเข้าขยับเข้านะฮะขยับมาขยับมาขยับมาทำไมเนี่ย ฮะขยับมาทำไม กินก่อนค่อยมาขยับมาก็ได้จ๋อ เนี่ยฮะปูเสือให้ข้าวโพดก็จะได้ไม่ตกข้างล่างครับ เออ อืมแซ่บๆครับกินแบบแซ่บๆกินแบบสบายใจสบายสบาย นะจ๋อไม่ต้องเครียดอะไรมากมาย ไม่ต้องกลัวอะไร กินแบบไม่ต้องระแวงฮะ จะไม่เข้าใจอีตรงมันนั่งชิดนี่แหละฮะ นั่งชิดติด ขนาดนี้ แต่ละวันของจ๋อฮะ นะฮะ ชีวิตดีดีนะจ๋อ ชีวิตดีดีไม่เคี้ยวเลยเอากินก่อน โอ้ยโดน รูปโดนคำไม่ได้เลย หยดเลยเนี่ยไม่กินเลย จ๋อจ๋อ อะไร กินไปกินไปเขาไม่มาหรอกเขาอยู่ตัวเองอยู่ในบ้านเนี่ยนะ อืม ในบ้านก็กลัวแล้วฮะ อิ่มแล้วเลย อิ่มแล้วเหรอ ดูทำ เกินไป กินให้อิ่มก่อนเร็ว ทำตัวน่ารักฮะ นอนซบนอนซบเอาอะไรไม่มีอะไรให้กินนะนี่ กินก่อนเร็วกินกินกิน เป็นไง เป็นยังไง เป็นยังไงบอกหมอสิเป็นยังไง อืมบรรยากาศได้เพลงมันได้นะจ๋อ อืม บรรยากาศมันได้บรรยากาศมันได้แล้วเนาะ เอากล้วยมาให้กับข้าวโพดครับ กินนิดเดียวกินไม่เยอะ พ่อแม่เอาอะไรมาให้หรือเปล่าจ๋อ อืมจะนอนอย่างนี้ไม่ได้นะจ๋อนะลุกเลย ทำหน้าทำตาลุก ไปไปกินไป อืมเป็นกล้วยเซเว่น เอฟ ซี ฝากไว้นะครับ ไปได้แล้ว ทำตัวอะไรน่ารักตอนนี้เนี่ยฮะ จะหลับไม่ได้นะจ๋อนะหลวงพี่จะไปเฝ้า เฝ้ารับสังฆทานนะจ๋อนะไป ไปแล้ว น้องเนนมาแล้วหนูไปลูกไปแล้ว ไปซบน้องเนนต่อไปหลวงพี่ไม่ว่างไป ดีไหม กับน้องเนียนต่อนะคุยกับน้องเนียนต่อชั่วโมง ไปไปซบน้องเนียนไป อืม ไม่ค่อยจะซบเท่าไหร่นะแต่ละวันนะฮะไม่ค่อยให้ซบฮะ ฝนตกด้วยฮะพื้นไม่ค่อยนะ ไปแล้วฮะ